เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณท่านพระครูท่านก็ซื้อที่ขยายออกใหม่เพื่อให้พอ
น้องสาวโยนเหรียญอธิษฐานจิตให้ดีโยนเหรียญใส่ปากพญาเต่าได้เลยนะครับ
แก่การที่พ่อแม่พี่น้องจะมาเที่ยวงานแต่ละปีได้มีสถานที่จอดรถกันจ้ะ
อธิษฐานให้ดีเนาะเป็นแม่ค้าแม่ขายก็ขายเจริญ ขายได้ดีมีกำไรนะก็สุขภาพแข็งแรงครอบครัวอุ่นนะ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่จะสะเดาะเคราะห์ ก็มาสะเดาะเคราะห์กันนะเหลืออีก 2 คืนข้างหน้าเท่านั้นนะ
แล้วก็โยนใส่ปากพญาเต่ามหาราชอธิษฐานอย่างไรแล้วก็ตั้งใจ
อย่ามัวแต่โอ้เอลังเลใจนะ
ให้มีสติสมาธิปัญญานะมองอะไรก็ไม่ผิด
เดี๋ยวจะมัวจะผลัดวันนู้นผลัดวันนี้ผลัดวันนั้นพอดีกัน
คิดอะไรก็ไม่พลาดคาดอะไรก็ไม่พลั้งหวังอะไรก็ไม่เหลว
งานหมดก็เลยไม่ได้ทำกันสะเดาะเคราะห์ เพราะฉะนั้นมาสะเดาะเคราะห์กันนะ
ก็ขออนุโมทนานะน้องสาวมาทำบุญวันนี้
ใครที่เกิดปีชงปีนี้
ตั้งจิตให้ดีนะตั้งจิตให้ดี
รุนแรง
นะครับ
ขนาดไหนยังไงก็ลองกดดูในโทรศัพท์กดเข้าไปใน Google แล้วก็ตรวจดูที่ว่า
ขอให้เชิญนะท่านสาธุชนคนใจบุญซื้อที่ถวายวัดนะตารางวาละ 1 บาทหรือว่าจะแลกเหรียญ 20 บาทเนาะนำเหรียญไป1 กองโยนใส่ปากพญาเต่ามหาราช
ดวงของเราเป็นยังไงบ้างปีนี้ มันดีหรือไม่ดี นะดวงมันดีหรือไม่ดีสามารถรู้ได้เลย
ตักบาตรพระประจำวันเกิดนะสาธุอ่านน้องสาวสำเร็จผลแน่นอนนะโยนไม่พลาดเลย
โดยที่เราไม่ต้องไปหาหมอหาหลวงพ่อหลวงตาที่ไหนมาดูดวง
น่าชื่นใจ ทำบุญ20 บาทนำเหรียญไป1กองนะครับมาทำบุญร่วมกันนะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วม
เดี๋ยวนี้ วิวัฒนาการทันสมัย สวัสดีครับ สวัสดี